โอเคครับวิดีโอนี้ก็มาต่อกันเลยนะครับ หลังจากที่เราได้เตรียม ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับใน Bigseller to All นะครับเราก็มาที่ Pale Moon นะครับ แล้วก็ เปิด iMacro ขึ้นมา กดโฟลเดอร์ Bigseller to All นะครับ Bigseller to All แล้วก็จะเจอ ctr.js กด 1T นะครับ แล้วกด play ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนของการ เรียงข้อมูลให้พร้อมที่จะไปลงใน Lazada Template นะครับ แล้วก็เนี่ยมันจะสร้างไฟล์ชื่อ result นะครับ ในโฟลเดอร์ result เนี่ยจะสร้างไฟล์ที่ result ตัวนี้อย่า double click ตอนที่มันทำงานนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่เซฟข้อมูลให้ถ้าเราเปิดขึ้นมา แล้วก็อีกไฟล์หนึ่งมันจะสร้างชื่อไฟล์ image link นะครับ ก็คือจะเอา image รูปภาพเนี่ย เอาลิงก์รูปภาพนะครับ ให้เราเนี่ยเตรียมพร้อมที่จะไปใช้กับโปรแกรม Image Shack ต่อไปนะครับ สินค้ามี 10 ชิ้นนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะทำแค่ 10 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวผมตั้งค่าไว้ให้มันทำแค่ 48 บรรทัด โดย 48 บรรทัดนั้นมีสินค้า 10 ชิ้นนะครับ ด้านล่างซ้ายเนี่ยมันจะขึ้นว่ากำลังทำสินค้าชิ้นที่ 13 เนี่ย จริงๆไม่ใช่ชิ้นที่นะครับ แต่มันคือ สินค้าบรรทัดที่นะครับ โดยอ้างอิงจาก Database นะครับ ตัวไฟล์ Database นี้นะครับ นี่นะครับไฟล์นี้ อันนี้ผมเปิดได้นะครับ เพราะมันอ่านข้อมูลเนี่ยมันอ่านได้อยู่แล้ว แต่เวลาไอ้ไฟล์ที่มันกำลังเซฟข้อมูลห้ามเปิดขึ้นมานะครับ เนี่ยมันอ้างอิงอย่างนี้นะครับ นี่ไฟล์บรรทัดชิ้นที่ 13 ก็คือบรรทัดที่ 13 นะครับ เดี๋ยวผมแก้ให้นะครับ เดี๋ยวผมแก้ให้ ให้มันเขียนให้ถูกนะครับโอเคเสร็จแล้วนะครับพอเสร็จแล้วเราก็เปิด result ขึ้นมาดูหน่อยนะครับ โอเคก็เนี่ยมี 48 บรรทัดนะครับ สินค้าที่เป็นสินค้าตัวเลือกเดียวกันเนี่ย มันก็จะใช้ตัว group number แตกต่างกันหมายถึงว่าเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นสินค้าชิ้นเดียวกันมันจะใช้เหมือนกันอย่างนี้ แล้วตรงนี้คือน้ำหนักสต็อก ราคาที่เราคูณแล้ว อันนี้เป็น seller SKU นะครับของแต่ละชิ้นเลยไม่เหมือนกันไม่ซ้ำกันนะครับ แล้วก็ น้ำหนักไม่ใช่ ยาวกว้างสูงนะครับ ตัวนี้เป็นพรีเมียมเนี่ยคอลัมน์ N เนี่ยก็คือ รุ่นนะครับ ตรงนี้รายละเอียดสินค้า และนี้ก็คือชื่อตัวเลือกนะครับ ถ้ามีตัวเลือกเดียวเนี่ยมันจะอยู่คอลัมน์ Q นี่คือหัวข้อนะครับ สูตรอะไรบ้างนะครับนี่ก็คือตัวเลือกสินค้าอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นมี 2 ตัวเลือกก็จะเว้นไว้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ โอเค ก็นี่คือนี่ตัวเลข category ที่เราตั้งไว้นะครับผมปิดเลยนะครับ แล้วมาดูที่ image link นะครับ นี่คือลิงก์เห็นไหมครับ มีสินค้าอยู่ 10 ชิ้น นี่คือลิงก์สินค้าลิงก์รูปภาพนะครับ ของแต่ละสินค้า ต่อมาเนี่ยเราจะมาใช้ตัว image shack หรือ image shack one pic อันนี้แล้วแต่เราเลยนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการรูปทั้งหมดที่ Shopee ที่เราไปดึงมาเนี่ยจาก Shopee เนี่ยอยากใช้รูปทุกรูปก็ให้กดที่ imageshack.js หนึ่งทีแล้วกด play นะครับ มันก็จะแปลงลิงก์ทุกรูปเลย แต่ถ้าเราอยากได้แค่รูปเดียวรูปแรกนะครับ ให้เรามาที่ imageshack one pic.js นะครับ ซึ่งเดี๋ยวตัวอย่างนี้จะใช้ one pic นะครับ อ่ะ กดหนึ่งทีแล้วกด play นะครับ แล้วตรงนี้ก็ตัวข้ามหน้า ตัวข้ามหน้านี้ดูจาก img link ตัวนี้นะครับ เนี่ยบรรทัดอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายเนี่ยนะครับ โอเค ผมกด continue เลย เพราะว่าในตัวอย่างนี้เราจะเริ่มจากบรรทัดที่ 1 นะครับ มันก็จะลงสินค้าไปลงรูปภาพไปรูปสินค้าละรูปนะครับ โดยที่ในตัวอย่างนี้มันมีแค่10 สินค้าก็คือ 10 รูปนั่นเอง แต่ถ้าเกิดเรามีสินค้าแบบ 20-30 ชิ้นเนี่ย มันจะเซฟทุกทุก 15 รูปนะครับ1ถึง15 อะไรเงี้ย แล้วก็รูปที่ 16 มันก็กลับมาเริ่มทำใหม่ มันจะปิดหน้านี้แล้วก็เริ่มใหม่นะครับ ไปเรื่อยๆ เพื่อป้องกันไม่ให้มันแบบมีปัญหาเยอะนะครับ เพราะเว็บนี้บางทีมันก็จะอัพรูปไม่ผ่านนะครับ อ่ะโอเครูปนี้รูปสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวมันก็จะเซฟนะครับ โอเค พอมันเซฟปั๊บ มันจะไปอยู่ในโฟลเดอร์ results นะครับ ได้ไฟล์ชื่อ URL link ขึ้นมานะครับ เปิดแล้วมันคลิกมาดู นี่ครับ นี่มี 48 บรรทัดนะครับ เรียงมาให้แล้วนะครับ แล้วก็ต่อมา เดี๋ยวเราจะพอเราเสร็จหมดแล้วนะครับ สมมติคราวรอบนี้เราเสร็จหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวให้เราไปวิดีโอต่อไปนะครับ จะเป็นการเอาไปลงใน Lazada Template นะครับ โอเคครับ